เริ่มตัดกระแสแห่งการเกิดได้ แต่สมาธิยังไม่สมบูรณ์ ยังหยุดไม่ได้ ยังหยุดกระแสแห่งการเกิดไม่ได้ คือหยุดกระแสแห่งความปรุงแต่งไม่ได้ แต่เห็นแล้วสั้นลงแล้วนี่คือภพชาติสั้นลงในลักษณะนี้ไม่ใช่ความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ไปเกิดเจ็ดชาติชาติชาติอีกแล้ว <laughs> เนี่ยกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิสัสสตทิฏฐิได้ ถ้าเราไปคิดว่าพระโสดาบันไปเกิดเจ็ดชาติ
คำว่าชาติที่เรียกนี่หมายถึงอะไร
หมายถึงกระแสปฏิจจสมุปบาทสั้นลง วงจรติดขัดแล้ว
จากเจ็ดนี่จากเจ็ดจากเท่าไหร่ครับเหลือเจ็ดจากเท่าไหร่
ไม่พูดถึงไม่ได้พูดถึงว่าอยาก
จากทั้งหมด
ท่านอุปมาว่าภพชาติเนี่ยอเนกอนันต์เหมือนเปรียบเหมือนภูเขาสุเมรุราช แต่เหลืออยู่แค่จอมปลวก นี่คือภพชาติ หมายถึงตัดกระแสแห่งการเกิดสั้นลง นี่คือเข้ากระแสนิพพานเข้ากระ